สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดในลัคนากันย์ราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะครับเอ่ออันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่โดทำเป็น ทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับมีทั้งในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักนะครับเดี๋ยวโดจะทำเป็นส่วนที่เป็นความรักแยกให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ อย่าเอาคำทำนายนี้ไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นสำคัญสำคัญนะครับ ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะก็มีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับโด ติดไลน์เอาไว้ให้นะครับอยู่ข้างใต้นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ ดู หรือจะไม่ดูราศีก็ดูเป็นรายวันนะครับคลิปของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันโดก็ทำไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็มีดวงรายสัปดาห์ด้วยนะครับก็คือสามารถดูเลือกเลือกเลือกที่จะดูได้นะครับว่าสามารถดูแบบไหนได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน playlist นะครับ แล้วก็ คิดว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะมี vlog ให้ได้ชมนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามเพจของโดด้วยนะครับเพจก็ D O Activity นะครับเพจโดจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยลงอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะมีการแชร์เนื้อหาที่เป็นหนังหรือสิ่งที่โดชอบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีดวงรายสัปดาห์นี่แหละโดก็จะยิงเข้าไปตรงนั้นนะครับประจำนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ งานทำนายนี้เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปครับอันไหนที่มีความรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้นะครับก็ขอบคุณมากครับและยินดีมากนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับหรืออยากจะให้ปรับอยากจะให้เพิ่มอะไรนะครับหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ลอง ลองเขียนรายละเอียดดูนะครับถ้าดูทำได้ก็จะทำให้ดูนะครับก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะครับก็ยังไงก็ตามฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนากันราศีกันนะครับ King of Swords โดไม่รับผูกลัคนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใด เออ The Hangman นะครับ ผูกลัคนามาแล้วก็สามารถดูได้นะครับหรือถ้าไม่ผูกลัคนาก็ดูอันนี้ที่เป็นราศีได้เนาะหรือถ้าทราบลัคนาก็ดูสองคลิปประกอบกันเลยครับทั้งลัคนาและราศีนะครับ หรือจะดูแค่ลัคนาอย่างเดียวก็ได้นะครับ The Magician Ace of Wands Six of Swords เอ้ย Six of Wands นะครับ พอดีดึกแล้วครับ ก็จะง่วงๆหน่อย <laughs> ก็จะง่วงๆหน่อยนะ Nine of Wands นะครับ ก็เดี๋ยวทำวันนี้ก็น่าจะเป็นของวันสุดท้ายของวันนี้แล้วอะครับ เดี๋ยวก็จะไปต่อตุลพิจิก ธนูนะครับ พรุ่งนี้นะครับ The Moon นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเซตความรักนะครับ Temperance Five of Cups อย่างแรกก่อนเนาะ เดือนนี้ อืม ลดความคาดหวังลงไว้เยอะ ลง ลงเยอะๆเลยครับ เพราะเหมือนคาดหวังแล้ว คุณไม่ค่อยได้ตามหวังอะ่ะ อืม ต้องบอกแบบนี้เลยครับ หรือคน คนที่ค่อนข้างหนักหน่วงในความคิดหรือความวิตกกังวลในตัวเองอะครับ อืม หรือบางคนอาจจะเป็น perfectionist ก็ได้นะ ในการทำงานเนาะ เดือนนี้หนักนะ หนักจริงๆ แต่ทุกอย่างผ่านได้ด้วยความสามารถของคุณนะครับ อืม ลดความคาดหวังลงจะดีนะครับ ทำให้มันเป็นธรรมชาติอะครับ ถ้าเราเต็มที่ที่สุดแล้ว และถ้าเราเป็นคนที่ทำงาน ทำงานโอเค ถ้าเราเป็นคนสม่ำเสมอในการทำงาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มีความอยากให้คุณกลับมามั่นใจในตัวเองนะครับ เพราะพูดตรงๆว่า ชาวกันเหมือนมีสิ่งที่คุณต้องสะสางอะไรหลายๆอย่างด้วยความสามารถของคุณน่ะเยอะมากๆ จริงๆไพ่ขึ้นสวยนะครับ แต่บางทีอ่ะมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณไม่คาดหวังเยอะ มันจะสำเร็จ อืม อะไรที่ไม่ค่อยคาดหวังครับ จะยิ่งสำเร็จแปลกแต่จริง <laughs> นะครับ แต่ แต่อันไหนที่คาดหวัง คาดหวังอ่ะ จะไม่ค่อยได้ อืม ชีวิตพลิกผันนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ แต่เหมือนก่อนหน้านี้ น่าจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างมาด้วยแหละ อืม สำหรับคนที่เกิดชาวกันนะ น่าจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานมาเนาะ บางคนอาจจะได้รับโอกาสมากมาย เอ่อ มอบหมายในการทำงานใหม่ บางคนอาจจะได้รับในเรื่องของ เอ่อ บางคน ใช่ ในเรื่องของการทำงานอะ แล้วบางคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ติดกับที่เลยครับ แต่ลึกๆอะมีความกดดันในจิตใจ หรือมีความเครียดในจิตใจในหลายๆเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรที่ต้องเครียดหรือต้องสะสางเนาะ ในเรื่องของการงานนะครับ บางคนเนี่ยมันเป็น ภาวะของการที่ว่าเราต้องทำอะไรหลายๆอย่าง ยิ่งบางคนที่ทำเป็น multitasking อะครับ ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอะ จะยิ่ง จะยิ่งเยอะ ยิ่งดี หรือบางคนที่จะต้องใช้ความคิดหรือต้อง พวกวางแผนวิเคราะห์วิ วิเคราะห์นักวิเคราะห์นักวิจัยหรือ ต้องให้ความรู้คนก็ได้นะ โดดเด่นมากเลยเดือนเนี้ย อืม หรือพวก เอช อาร์ หรือพวกอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีมากๆนะครับ บอกเลย เดือนเนี้ยค่อนข้างโดดเด่นเลยแหละ แล้วบอกเลยว่า ไม่ค่อยอยู่ติดกับที่เหมือนเดิมเลย <laughs> นะครับ อย่างที่บอกเนาะ ในเรื่องของการงานขึ้นมาใบแรกละ คุณต้องสะสางอะไรค่อนข้างเยอะครับ Seven of Cups ครับ Queen of Cups แต่อยากให้คุณใจเย็น Nine of Cups มันจะคล่องตัวนะครับ คล่องตัวมากเลยนะครับ ในเรื่องของการงาน แต่บางทีคุณมีความรู้สึกเบื่อ เบื่อหน่ายจากจุดเดิม บางทีอ่ะอยากจะออกไปจากจุดเดิม แต่ถามว่าคุณก็ออกไปไม่ได้หรอก อืม The Star เพราะคุณเป็นดาวเด่นนะครับ แล้วพูดตรงๆว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอะครับคุณ อืม แล้วการจะออกไปจากจุดเดิมมันเหมือนยากไปแล้ว ขี่หลังเสือแล้วมันก็ลงยากอะเนาะ อืม เข้าใจนะครับ มันก็เลยทำให้คุณอะค่อนข้างที่จะต้อง ต้องบุก ต้องสู้ ต้องลุย สู้ สู้แล้วรวยนะครับ สู้แล้วเด่นนะครับ คนที่ทำเป็นอาชีพเกี่ยวกับงานสื่อ งานดารางานนักแสดงอะไรเงี้ย หรือทำเกี่ยวกับเบื้องหลังหรืออะไรเงี้ย หรือคนที่ทำเป็นฟรีแลนซ์ค่อนข้างดีนะครับ เดือนนี้ เดือนนี้ก็เป็นความสำเร็จ ที่ดีก้าวหนึ่งของคุณเหมือนกันนะครับ ในเดือนเมษาได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานแน่นอนครับ หรือคนที่ทำ อย่างที่โดบอกเนาะ ในเรื่องของการให้ความรู้ให้ เอ่อ ความคิด เอ่อ วางแผน วางคิด วางแผนวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย กับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นหัวหน้าทีมอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างโดดเด่น เป็น เอช อาร์ คนก็ได้ หรือบางที ต้องเทรนคนนะครับ อืม ฝึกคนอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างดีมาก การเงินนะ Nine of Nine of Swords นะครับ อืม มันจะมีอยู่แค่ว่า ความ ความวิตกกังวลในจิตใจแค่นั้นเอง ติดแค่นั้นเองครับ นอกนั้นจะไม่ค่อยมีอะไรมากเลย Queen of Wands เอ่อ เสียตังไปกับความสวยความงามนะ แล้วก็กิเลสตัณหาหนึ่ง <laughs> แล้วก็จะมีในเรื่องของการเดินทางเนาะ เดินทางเยอะ เดินทางเยอะจริงๆ แต่เป็นเดินทางระยะสั้นนะ ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ Knight of Pentacles อืม แต่หามาเท่าไหร่คุณก็หา เออ หา หา จ่ายออกไปเท่าไหร่หามาได้คืนเยอะกว่าเดิมนะครับ อืม Six of Wands นะครับ เนี่ยมันมีได้รับบางที มีดวงอุปถัมภ์ด้วยอ่ะ อืม ได้รับ การเงิน ดี ดีมากๆครับ โดยรวมค่อนข้างดี แล้วงานส่วนใหญ่อ่ะ มันมาจากความสามารถของคุณ แล้วบางทีมันมาจาก จะมีผู้ช่วยเหลือ แบบลับๆด้วยนะ หรือบางทีมันอาจจะมาจาก ความสามารถของคุณนี่แหละ ยิ่งถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะ เงินเข้าหลายทางมากเลย เออ โดดเด่นมากนะครับ เดือนนี้ ไม่เป็นสองรองใครเลยเหมือนกัน อืม นะครับ ความรักนะ Six of Swords นะครับ อย่างที่โดบอกเนาะ ดึกแล้ว โกงนิดนึงนะครับ Four of Pentacles นะครับ เอ่อ ระวังในเรื่องของการหึงหวงกันนิดนึงนะ สำหรับคนมีคู่เนาะ Five of Pentacles เอ่อ Nine of Pentacles เดี๋ยวเราทำแยกในเรื่องของความรักให้ The Tower อ่ะ เห็นชัดเลยคนมีคู่ก่อนนะ มันมีในเรื่องของการหึงหวง การที่บางที เอ่อ ปัญหาจุกจิกค่อนข้างเยอะ และ ปัญหาเดิมก็ไม่รับการแก้ไข การหึงหวง การ ง้อกัน ง้อจนช้ำอะครับ สำหรับคนมีคู่นะ ง้อจนช้ำอะ มันทำให้มีความรู้สึกว่า เออ งั้นเลิกเถอะ อย่างนี้เลยนะครับ มันเหมือนกับว่ามันไม่ไปต่อเลยอะ อืม อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเนาะ ก็ไม่อยากเห็นใครคู่ไหนเลิกกันนะ ส่วนคนโสด ดูมีความรู้สึกว่าอยู่ อยู่คนเดียวไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะ คุณหวงความโสดของตัวเองไว้อะครับ อืม ไม่ค่อยอยากวุ่นวาย อยากสุงสิงกับใครมากเท่าไหร่ อยากที่จะทำ make money อ่ะ อืม มีคนเข้ามาจีบ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุยแป๊บเดียวก็ เดี๋ยวเขาก็ไปอะไรเงี้ย อืม เป็นประมาณนั้นเลย เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่กับตัวเองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเหมือนอารมณ์คุณก็ไม่ได้ด้วยอะครับ อย่างที่โดบอกอะ มันมีในเรื่องของสภาพจิตใจเนาะ ที่บางทีคุณก็ค่อนข้างกังวล ปัญหาหลักๆอะ มันเกิดจากอะไรรู้ปะ เสน่ห์น่าจะเป็นพิษ อืม เสน่ห์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะ น่าจะเป็นพิษ มากๆ จนบางทีอะ ขนาดคนโสดอะยังมีความรู้สึกว่าแบบ เข้ามาแต่ก็ไม่ตรงไทป์เราอะไรเงี้ย ยิ่งคนมีคู่ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห เข้ามาก็บางที บางทีเข้ามาเรื่องงานด้วยไง อืม ก็ต้องเข้าใจกันหรือเปล่า เฮ้ย โอเคนะครับ อืม เสน่ห์แรงจนเบื่อเลยอะ อืม โอเค โอเค เข้าใจนะครับ สุขภาพนะครับ ความดัน ความเครียด Ace of Wands ภาวะซึมเศร้านะครับ Justice ขึ้นมา เออ ระวังโรคกระเพาะนะครับ แล้วก็ โอ้ ช่องท้องทั้งนั้นเลยอ่ะ อาจจะเป็นจุกเสียดนะครับ คุณผู้หญิงตรวจภายในนิดนึงนะ แล้วก็ไขมันพอกตามตัวนะครับ อืม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกกำลังกายอ่ะ อืม หรือเป็นกำลัง เอ่อ ไขมันพอกตามตัว ทานอาหารมาก ทานอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นภาวะของโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน อ่า ความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็จะมีภาวะซึมเศร้านะครับ ไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรนะครับ สำหรับชาวกันนะครับ Perfect setting ครับ อืม บางคนเป็น perfectionist จริงๆ ดูจากภาพแล้ว โอ้ Bountiful Harvest ครับ Be gentle with yourself ครับ อืม ทั้งกดดันตัวเองด้วย แล้วก็คาด คาดหวังในตัวเองด้วย Trust your own understanding บางคนขาดความมั่นใจในตัวเองอะ โดยรวมเลยนะ อ่ะ คนใบแรกก่อน perfect setting ครับ มีสิ่งรบกวนค่อนข้างเยอะครับ บางคนยิ่งบางคนที่มีแฟนด้วยนะเดือนเนี้ย ค่อนข้างหนักเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันด้วยภาระงานเนาะ อืม มันก็ทำให้คุณค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน เขาต้องเข้าใจว่า เอ้ย ฉันไปทำงาน คุณก็ต้องเข้าใจฉันด้วย อะไรอย่างเงี้ย อืม ในส่วนของการทำงาน โดก็ต้องบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอะค่อนข้างเก็บตัว เก็บตัวแล้วดีครับ อืม แต่บางที หรือบางทีการขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างอะไรเงี้ย ในเรื่องของการงานอะอาจจะช่วยเหลือได้ support ได้ดีกว่า อืม อันนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้เนาะ ซึ่งโดมองว่า อยากให้คุณเรียกว่าไงอะ คุณวาดฝันคุณวาดอนาคตไว้ยังไงอะเนาะ ทำมันให้เต็มที่ครับ อืม แล้ว มันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะ ไม่โฟกัสในสิ่งที่มันมารบกวนคุณอะ อืม ดูองค์รวม ดูองค์รวมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะ หรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของความละเอียดอะไรเงี้ย ที่บางทีคุณต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ที่คุณเป็นคนละเอียดอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณก็ละเอียดขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ย อืม มันก็ทำให้คุณอะ ค่อนข้างที่จะกังวลเหมือนกัน แล้วมานั่งกดดันตัวเองนะครับ Body Full Heaviest นะครับ เอ่อ อย่างแรกก่อนเนาะ ดูเห็นเลยว่าเดือนนี้ ใช้ความคิดเยอะเหมือนกัน ถ้าเปิดความคิดเหมือนเปิดโลกเลยนะครับ เปิดจักรวาลเลยนะครับ เดือนนี้ แล้วยิ่งคนที่ทำฟรีแลนซ์อ่ะ เหมือนทำครอบจักรวาลเลย ทุกสิ่งทุกอย่างแม่ง สารพัดสัตว์บกเลยอ่ะ อืม จนบางทีก็แอบ เห็นใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่เห็นใจนะครับ แต่ ด้วยความที่ว่าถ้าคุณมองให้มันเป็นความสวยงามอ่ะ คุณมองให้มันเป็นเรื่องที่ ที่สุดอะ ที่สุดของความ ของความสามารถคุณอะ เออ คุณทำเต็มที่แล้วคุณอย่ามาเสียดายทีหลังครับ คุณอย่ารู้สึกว่าต้องมานั่งเสียดายทีหลัง ทุกอย่างที่คุณทำมันลงไป มันมีกำไร มันมีผลลัพธ์ออกมา คุณจะอิ่มเอมกับมัน คุณจะพึงพอใจกับมันที่สุดเลยครับ ขอให้คุณเหนื่อย เหนื่อยแค่นิดเดียว อีกนิดเดียวครับ คุณถึงฝันแล้ว คุณจะรู้เลยว่า คุณจะมีความสุขกับการโอบกอด โอบกอดโลกทั้งใบของคุณเลยครับ อืม Be gentle with yourself บางคนน่ะขาดความมั่นใจในตัวเอง อืม และสิ่งรบกวนคุณน่ะค่อนข้างเยอะ คล้ายๆกับใบ The Big Picture เลย แต่อันเนี้ยยิ่งมาตอกย้ำเลยว่าใบเนี้ยมันเหมือนกับว่า คุณน่ะค่อนข้างกังวล ช่างแม่งช่างมันช่างมึงมั่งนะ เออ อันนี้ต้องพูดตรงๆเลย ว่าจะพูดตั้งแต่เมื่อกี้ละ ก็เลยหลุดไป ขอโทษด้วยนะครับ บางเรื่องต้องช่างแม่งช่างมันช่างมึงบ้าง อืม ถ้ามันไม่ได้ทำให้ งานเราประสบความสำเร็จเนาะ เออ เพราะว่าคุณอ่ะมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะ มันทำให้คุณอ่ะมีความรู้สึกว่า ลดทอนตัวเองอ่ะ คาดหวัง อะไรหลายๆอย่างก็ ให้มันพอดีพอดีเนาะ เออ ให้เป็นธรรมชาติแบบที่คุณควรจะเป็นนั่นแหละ บางคนอย่างที่บอกเนาะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวแล้วเนาะ อืม แต่ พอเห็นผลลัพธ์แล้วอ่ะ คุณจะพึงพอใจกับมันมากที่สุดเลยว่า มันสวยงามอย่างที่ฉันควรจะได้รับจริงๆ อืม Trust your own understanding อันนี้ยิ่งไม่ต้องตอบใหญ่เลยครับ ถ้าคุณทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะครับ พอคุณโอบกอดอะคุณเหมือนมีเหมือนคุณมีปีกเลยครับ คุณโบยบินเลยอะเดือนนี้ ขึ้นที่สูงอะขึ้นสู่จุดสูงสุดจริงๆครับ เดือนนี้ ที่สุดเลยอะ ของชาวราศีกันนะเออ ถ้าเดือนนี้ไม่ติดในเรื่องของจิตใจนะ เดือนนี้คุณเป็นที่สุดเหมือนกัน ที่สุดน่าจะเป็นติดท็อปใน สิบสอง ราศีเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากมากนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับ ก็ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าเนาะที่เป็นในดวงรายเดือนนะครับ ที่เป็นความรักนะครับ แล้วก็ ดวงรายสัปดาห์เราก็ยังทำอยู่เนาะ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อก ไม่ว่าจะเป็นเพจ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นี่แหละ แต่ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรออกมาอีกนะครับ ก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ